สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวเมืองต่อกันเลย ไปกันค่ะคุณนิว นิว
ค่ะ
ไปกันเลยนะ
ฮะ
ไป ไปกันเถอะ ไปกันเถอะนิว ไป
มาดิ
เราจะไม่ทนอยู่ในนี้ ขนแกะเพียบเลยนิวทำอะไรวะเนี่ย
ตัดขนแกะ
เออไปกันเถอะ ไป เราจะไปกันยังไง นี่ไง เฉียบ ออกมาได้แล้ว
เขาขุดไว้เองแหละ
เออเขารู้ว่านิวไม่สามารถหาทางออกได้ ในน้ำตกดีกว่า ปลาหมึกน้อยเพื่อนยากทำไมอุ้ยมันมัน
มันพ่นหมึกอ่ะ
เออใช่ แล้วถ้าเกิดฆ่ามันตายมันจะได้อะไรล่ะเนี่ย ได้น้ำหมึกมาทำปากกาหรือไง จิ้ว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 
อุ๊ยน้ำหมึกหมึกเต็มเลย
หมึกมันทำให้มันตาย จิ้ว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 โอ้ตับ
ตอนนี้เขานึกว่าแมงกะพรุน
what the fuck ไอ้นิว
ขอโทษ แม่ลาตาจะ ขอบ้างดิ
นะ
ขอข้าวบ้างดิ
เขายังไม่ได้ตายเขายังไม่ได้ฆ่ามันให้ตายเลยเฮ้ยมันหายไปแล้วอ่ะ
ข้าวไปแล้วเหรอ
ไปเหอะไปไปเถอะ
ไปดิ เขาบอกมันขึ้นยากมากเลย
โอ๊ยโอ๊ย แล้วเราก็จะไปสำรวจ ไอ้จรวดกันนะไป
อืม
มันมีจรวดอยู่หลังนี้
เอ้ยรอด้วยรอด้วย
เอาเร็วๆสิ
อยู่ไหนวะหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่อยู่ข้างบน
วันไหน
บนนี้ ไป
วันไหนอะ
บนนี้
ออกจะแล้วปะ
ไปไปกันเถอะ อ้าลูกแมวน้อยกุ๊ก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 ไม่เอาอาหารแล้วอาหารเยอะมาก
แมวชอบกินปลา
แต่มันก็ไม่สามารถให้มันกินได้
ไก่ชอบกินข้าว
นั่นนะคะแมท
หรือเอาแบบหมูซอมบี้ปะเนี่ย
เจ เออเดี๋ยวดูก่อน โอเคเขาปรับให้แล้ว
เอาสุดเลย
ฮะ
เอาสุดเลย
หรอ โอเค
โอเคอาหาร
นี่นะคะก็จะเป็นจรวดอันยักษ์เลย จะเป็นจรวดที่เราขึ้นไปไม่ได้ เจาะเข้าไปข้างในได้ไหมเนี่ยอยากเจาะจัง
ทำลายบ้าน
อยากเข้าไปอ่ะมันเข้าไปได้ไหม
เข้ามาในนี้ก่อนหนึ่ง
เนี่ยอยากเข้าไปในเนี้ยนิว
อ๋อ ฮะ
เข้าไปในเนี้ยแต่ประตูอยู่ทางเนี้ย
ไปไหน
เอาเฮ้ย มันเชื่อมต่อกันไปหมดเลย
ไปทางไหนเนี่ยหนึ่ง
เขากำลังหาประตูเข้าอยู่
มองไม่เห็นหนึ่งเลย
เขาอยู่นี่
เขาขุดเลย
แล้วเข้ายังไงเนี่ย โอ้พระเจ้ามันก่อสร้างมาให้เรา
งง
งงงง งงมากใช้อันนี้ก็แล้วกัน โอ้โห โอ้โอ้ไม่น่าขุดเลย
มาหาเขาหน่อยดิ
เดี๋ยวเขาเข้าขอเข้าไปก่อน งงงง
เขาเข้ามาได้แล้ว
งงงงแกเข้าไปยังไงนั่น
ขุดดิ
เขาก็ขุดแต่เขาหาที่เข้าอยู่นานเนมาก เอ้ยนี่มันก็ทางเข้าเดียวกันกับที่นิวเข้าลงไปข้างล่างนี่หว่า นิวเขาเจอนิวแล้ว แล้วมาทางนี้ดีกว่า เฮ้ยเขาออกมาได้แล้ว ใครขุดอะ
เขาเองอุดประตูดิมันหาที่เปิดไม่เจอ
เขาอยู่นี่ ป่ะเนี่ยป่ะ
อ้าวไอหนึ่งเอ้ย
เราจะเข้าไปยังไงอะ ทุบปะไม่เอาอะ
แต่เมื่อกี้
เมื่อกี้
เขาเห็นกล่องสมบัติอยู่ในนี้นะ
งั้นก็ไป โอ้ยทางเข้ามันอยู่นี่ <laughs> เออขึ้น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 
เขาเจอบันไดด้วย หนูขึ้นนะ
ขึ้นอยู่ โอ้ยเหยียบหัวก็ทำไม
อุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยมีอะไรอ่ะไม่มีอะไรเลย
อุ๊ย
โอ้ยมีกรรไกรตัดขนแกะ
ก็เขาทิ้งไว้อะ โอ้ มีอะไรบ้างไหม
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยกล่องก็ไม่มีอะไรเลยโอ้
โอ้ ยอุ้ยกล่องนี้อ่ะแล้วกล่องเนี้ย
ขึ้นมาทำไมวะเนี่ย หนึ่งจะ ประตูข้างบน
ทำอะไรเนี่ยแกทำอะไรเฮ้ยทางเข้า อุ้ยนี่ไงทางเข้าจรวด
ไอ้หนึ่ง
โอ้ my god เข้าไปเข้าไป นิว
รอด้วยดิ
เออมันไม่มีอะไรเลยกล่อง โอ้ยมันไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยใช่ป่ะนิว
อืม ไม่มีอะไรเลยแล้วจะขึ้นมาเพื่ออะไรวะเนี่ยเอ้ยมีทางขึ้นบันไดอีกด้วยหนึ่ง
โอ้ ขึ้นมาสำรวจไง
มีทาง
อุ้ยเขาลงไปทางนี้นะ
มีทางขึ้นบันไดอีกด้วย
เอ้ยแล้วมันได้ขึ้นยังไงเอ้ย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 
สวยมากเลยค่ะ
ไหน
ชมวิว
ไม่เห็น ขึ้นไปขึ้น
ขึ้นไปอีกเหรอ
เอ้ยตก
เขาไม่เห็นตกเลย
ก็เขาตกไปตรงนี้นี่นะ
มีทางไหนให้ขึ้นอีกไหมเนี่ย
แล้วตรงนี้มันคืออะไรแล้วมาถึงมันเว้นช่องว่างไว้ตรงนี้เนี่ย ฟิว มีทีวีด้วย
ลงเถอะ
พอปะ มันมีอะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ย ไปออก
โอ้ย
เอาออกไม่ได้
เอ้ยมันมีบันไดอยู่
ไหน เอ้ย เอ้ยทุบ
มันมีโอ้ my god
อะไรเหรอ
โอ้ยเขาว่าขึ้นไปจะดีกว่า
ดูบ้างดูบ้าง โอ้พระเจ้า อู้ เอาไว้ทำอะไร อ้า โอเค ไปได้แล้ว เขาทุบประตูออก เขามันใช่
เขาจะไอ้นี่ลงไปกระโดดลงไปเลยนะ
อะไรอ่ะ
ตรงนี้ขี้เกียจลง
มันมันไม่ตายเหรอ
เออ
อ๋อ นี่นี่นี่
ลงแล้วรถแค่นิดเดียวเอง
ทางนี้ก็มี
อ้าว
ฟิว เฮ้ย เขาไม่ลดเลยว่ะ เนี่ยทางลงแบบดีมากเลย โลกถึงอย่างปลอดภัย
รอด้วย เรามาทางนี้ไปหาห้องเข้ากันเถอะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชน โอ้พระเจ้า นิว แกเป็นอะไร
โฆษณา
นิวฝนตก
จริงดิ
จริง
เฮ้ยจริงดิ
จริงดิ แกคิดว่าเขาพูดเล่นไง
เฮ้ยหนึ่ง
Here
ตอนที่เขายังไม่เข้ามาเขาเจอบ้านหลังหนึ่งเว้ย
ฮะ
โคตรสวยเลยนี่เรานี่
นิวอยู่ไหน
อยู่นี่
อยู่ไหน
อยู่นี่
อยู่ไหน
ดูดีกว่า
อยู่ไหน อยู่นี่หรือเปล่า โอ้อยู่นี่
เขาเปิดเข้าไปไม่ได้วันนี้
เขาหาแกไม่เจอ นี่มันโรงงานอุตสาหกรรมขนาดยักษ์ อู้ สไปเดอร์แมน
ประตูหลายอันมาก
อ่าเขารู้เขาเข้าใจ
ไม่มีทางขึ้นอีก
เขาหานิวไม่เจอ ไอแนว จะอยู่ข้างในนี้เหรอ
ว้าใช่แล้ว
เข้าไปบ้างดิ เขาเจอแกแล้ว เขาเจอแก
อู้อะไรอ่ะ
อันนี้เขาเคยมาแล้ว ก็มาทางนั้นนั่นแหละ
เอ้ยหนึ่งกล่องเว้ย
มัน มันไม่มีอะไรเลย เขาเคยทุบดูแล้ว
เหรอ
ใช่
ไม่มีอะไรเลยเอาไปหมดฮะ
ไม่ได้ มันไม่มีอะไรเลย
เนี่ยมาทางนี้เขาเจอห้องนี้ด้วยเว้ยอ๋ออันนี้ที่อันนี้เราขึ้นมากันแล้ว
ทางเก่า ทางเก่า
ตลอดไอ้จะจะรวย
กลับกันเถอะ มันไม่มีอะไรหรอก เฮ้ย โอ้ยโทษที
โอ๊ย
<coughs> ตีทีลงเลย
เฮ้ยเดี๋ยวลืมกินอาหารเลยอะ
โอ้ยหัวใจเขาไม่มีแล้ว หรือเปล่า
อยากกินเนื้อกระต่าย
นิวเขาลงไม่ได้
เขากินเนื้อกระต่ายไม่ได้
โอเค
ลงได้ยัง
ลงมาแล้ว
อ้าวแล้วก็มาเจอไอ้นี้อีกแต่ไม่มีที่กดเลยค่ะ
นี่นะ
ทุบมันออกเลย
ปะ
โอเค
ปะ
มืดแล้วเตรียมฆ่าซอมบี้ได้
เตรียมให้เต็ม
เดี๋ยวนั่นแหละอันนี้ห้องอะไรอ่ะ
ไหนเอ่ย
เนี่ย
ไหนอ่ะ เฮ้ย
เนี่ย
ทำอะไรเนี่ย
ก็
โอ้ย ทางเข้าไปอีกทางนึง
เราจะเข้าไป
ไปทางนี้ก็ได้นะ ทางดีๆมีไม่เข้า นี่ไง เครื่องบิน เครื่องบินที่
สวยมากเลย
อะไรก็ได้อะไรแบบอะไรก็เทียบเทียมมันไม่ได้เลย เพราะมันคืออะไรก็ไม่รู้ ใครสร้างเนี่ย จะบอกว่ากากองก้อยมากเลยมองไม่มองไม่ออกเลยว่าเป็นเครื่องบิน
อืม หนึ่งมานี่เร็ว
ไหนอะ
ไปตะลุยแดนที่อื่นเถอะ
เราจะบอกว่าที่นี่นะ มีเสา Wi-Fi ด้วย มองดีๆเป็นไม้เป็นเอ้ยไม่ใช่เป็น Wi-Fi เลยแหละ
ไปฆ่าซอมบี้
ก็มันยังไม่มาเลย ใครวางเตียงไว้หน้าบ้านเนี่ย
เขาเอง
เก็บ อุ้ย ข้างในก็ยังมีเตียง แล้วนิวหายไปไหน
มาอยู่แถวๆบ่อน้ำพุสไลเดอร์ยักษ์เยอะ
ไหนเนี่ย
ไอ้ที่หินอะไรเยอะๆอ่ะไอ้ที่หินแบบที่จะขุดลงไปใต้ดินสู่พิภพนรกอ่ะ ที่เราจะขุดเหมืองกันอ่ะแต่มันเจอ
อ๋อ รู้แล้วอยู่ไหน
มายัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเขากำลังไป
เห็นเขายัง
ยังไม่เห็น
<gasps> เอาแล้วไง
อู้เอาแล้วไงเขาเจอแกแล้ว
ซอมบี้
อ้าวไอ้ไอ้ไอ้
เป็นไร
ไอ้มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมากันหมดแล้วโอ้ชิบหายแล้ว ชิบหาย ชิบชิบหาย ชิบหาย นิว นิวช่วยเขาด้วย นิว นิว นิวนิวนิว
กำลังไปกำลังไป อะไรมาวะ
มันตามเราเข้ามาแล้วนิวเขาเจอนิวแล้ว นิ
อะไร
ว
หนึ่งเจออะไรวะ
มันมากันเต็มเลยอ้าฝั่งนี้ก็มานิว
เขาเจอแล้วหนึ่งเขาเจอแล้วเราก็ก่อน
อ้า มันมาแล้ว
เอ้ยเอ้ย
นิวช่วยเขาหน่อยนิวไหนวะเออนิวนิวนิวมันอยู่หลังเขามันอยู่หลังเขานิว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 
เอ้ย เขาเจอ Enderman ด้วย
สลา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 โอเคเขาไม่กลัวมันแล้ว ว่าแต่เลเวลเขามันหายไปหมดเลย โอ้ชิบหายแล้ว
เขาเจอไอ้ตัวเป็ดด้วย
เป็ด <laughs> มันคือ มันคือ Enderman เข้าใจไหมอุ้ยใครฆ่ามันตาย
เฮ้ย มันมาแล้วมันมาแล้ว
อยู่ดีๆมันก็ตายเองอะ
ตัวอะไร
เออ skeleton เขาขอไปหลบที่ไหนสักแห่งได้ไหม
เก็บเนื้อเน่าไปซะ
พาพี่พบพานีจรเขาบอกว่าอาหารเขาจะหมดแล้ว
เขาก็เหมือนกัน เขาเป็นตลอด
เขาเลยวิ่งไม่ได้ สิบเอ็ดนาทีแล้ว
ไอ้ซอมบี้
เราก็จะสำรวจเมืองให้เสร็จเร็วๆเลยนะคะ
<gasps> มันมีนี่ด้วยเว้ย
อุ้ย creeper
มันมีนี่ด้วยเว้ยหนึ่ง
ชุดเกราะ
ไอ้ซอมบี้อ่ะเฮ้ยอะไรวะ
ทำไมอ่ะ อุ้ยมันมันมีพรวนขุดดิน
เออนั่นแหละ
มันเฮ้ย creeper creeper
เลย creeper creep ไม่วิ่งคนเร็วเลยหนึ่งหนึ่งวิ่งโอ๊ยเอาแล้วไงไอ้เหี้ยโฆษณา
วิ่ง นิววิ่ง นิววิ่ง
โฆษณา
เร็วเร็วเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามามันระเบิดแล้ว มันตายแล้ว
ระเบิดแค่สองบล็อกเอง
เอามันมันระเบิดแค่นี้เองอะ เดี๋ยวซ่อมพื้นให้ก่อน
เฮ้ยเจอตัวเอ้ย เอ็ม พี จี เอ็ม พี ซี อะไรวะ
เอ็ม พี ซี
นั่นแหละ
เอ็ม พีซี สปเอ็ม
เออ
พี ซี
เออเจอ
ไหน อยู่ไหน
อะไรเขาฆ่าแล้ว
เงียบ โอเค เดี๋ยวเรา
ซอมบี้ขึ้นไปอยู่บนหลังคา
เราก็ต้องเราเราก็ต้องทำเร็วๆนะ เพราะอยากให้คลิปนี้จบไปเลย ก็จะเป็นสวนดอกไม้ตามเดิม ไม่เอามาขี้เกียจรีวิวแล้วสวนดอกไม้เนี่ย ปะ เฮ้ย นี่มันที่ไหน แต่แล้วลูกผู้ชายบ้านดิ
เฮ้ยซอมบี้ใส่ชุดเกราะ
อะไรนะซอมบี้ใส่
ซอมบี้ใส่ชุดเกราะ
มันจะฆ่ายากนิดหน่อย อยู่ไหนอะ
นี่ไงอยู่ข้างนอกมาแล้วเว้ย
ไหน ไหนไม่เห็นมีสักตัว
อาจจะอาจจะเออเออเขากำลังฆ่าอยู่ขึ้นมา
ไหนอะ ไหนไม่เห็นมีสักตัว
นี่ไงไม่ต้องมานี่เลยนะ
ไหนโอ้โหชุดเกราะจริงๆด้วย
เอาเหี้ยเอาเหี้ยเอาชุดเกราะแล้ว ชุดเกราะแล้ว
เอาของแกเต็มหมดถึงแกเก็บไม่ได้นะ
อ้าวเหรอ
หรือเปล่า
เออเถอะ
เขาถาม แต่เขาใส่ชุดทองเอง จะได้ไม่ค่อยเหมือนแกเอ้ยมันไม่มีรองเท้ามา
อ้าวซอมบี้อยู่บนนั้น
ไหน โอ้โห มันอยู่บนหลังคา
สองตัวเลย
สำหรับใครนะคะที่อยากจะเล่นอันนี้นะคะก็อ้าวมันมาแล้ว
ตัวไหนวะ
สเกลเอ้ยไม่ใช่ skeleton สไปเดอร์แมน
แมงมุมเหรอ
อ่ะฮะ yeah
ทำไมไอ้ซอมบี้ตัวนี้มันไม่ฆ่าคนเลย
yo นาซาคูณแมสนะคะ ก็จะเขียนแบบนี้ นาซาคูณแมสคืออะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็ไม่เป็นไร อุ้ยไม่เอาเนื้อซอมบี้หรอก กากกองก่อย เราก็จะจบคลิปนะคะ เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย